同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหาเราซื้ออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราซื้อก็จะมาทบทวนเรื่องที่เราซื้อเคยสอนนักเรียนไปแล้วจำได้ไหมเอ่ยว่าเราซื้อเคยสอนเรื่องอะไรไปบ้าง มีใครจำได้ไหม ถูกต้องค่ะเหินห่าวเก่งมาก เรื่องที่เราซื้อเคยสอนไปก็คือเรื่องพยัญชนะในภาษาจีนนั่นเอง ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราซื้อก็จะมาทบทวน เรื่องพยัญชนะในภาษาจีนให้นักเรียนค่ะ แต่ว่าเราซื้อจะไม่ทบทวนแบบธรรมดาอีกต่อไป เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราซื้อจะมาทบทวนแบบไหน
波婆摩佛达他那拉，格克和吉其西，支持是日子此斯。波婆摩佛达他那拉，格克和吉其西，支持是日子此斯。
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่เราซื้อได้เปิดให้นักเรียนได้ฟังกันไป เป็นคลิปวิดีโอที่เราซื้อเคยเปิดให้ฟังแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะ นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าเราซื้อจะมาทบทวนพยัญชนะ ในภาษาจีนเนี่ยในรูปแบบใด ใครจะเดาได้บ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะเราซื้อก็จะมาทบทวนพยัญชนะในภาษาจีนโดยการร้องเพลง ซึ่งการร้องเพลงเนี่ยจะทำให้นักเรียนจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้นและมีความสนุกสนานไม่น่าเบื่อด้วยนะคะ แต่ว่าเราซื้อเนี่ยจะสอนเป็นท่อนๆก่อนนะ เพราะว่าในเนื้อเพลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็ว เพื่อนบางคนหรือนักเรียนบางคนอาจจะยังตามไม่ทันนะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งในท่อนแรกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 ตัว ซึ่ง 8 ตัวก็จะมี ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ โอเคค่ะ งั้นเราก็จะมาเริ่มร้องเพลงกันแล้วนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ เอาอีกรอบหนึ่งนะ ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เธอ เนอ เลอ นักเรียนลองร้องเองสิคะ ดีมากค่ะ ดีมากค่ะ โอเค ก็มาเริ่มกันที่ท่อนที่2ของเรานะ ซึ่งท่อนที่2ของเราก็จะมีทั้งหมด6ตัวคือ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี โอเค งั้นเรามาเริ่มร้องกันเลยดีกว่า เกอเคอเฮอ จีชีซี อีกรอบหนึ่งนะ เกอเคอเฮอ จีชีซี นักเรียนลองร้องเองสิคะ ดีมาก非常非常好的ก็มาถึงท่อนที่3นะคะ ซึ่งเป็นท่อนสุดท้ายของเรา ท่อนสุดท้ายของเราเนี่ยมีทั้งหมด7ตัวคือ จื้อ ชื่อ ซือ ยือ จือ ชื่อ ซือ งั้นเรามาเริ่มร้องกันเลยดีกว่าค่ะ จื้อ ชื่อ ซือ ยือ จือ ชื่อ ซือ อีกรอบหนึ่งนะ จื้อ ชื่อ ซือ ยือ จือ ชื่อ ซือ นักเรียนลองร้องเองสิคะ ดีมากค่ะ很好นะ หลังจากที่เราได้ฝึกร้องเป็นท่อนๆแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาร้องเป็นทั้งหมดรวมกันรวมเป็น1เพลงนะคะ ซึ่งก็จะ มีทั้งหมด 21 ตัวนะคะ งั้นเรามาลองพร้อมๆกันเลยค่ะ ปัวพัวมัวฟัวเตอเทอเนเล เกอเคอเฮอ จีชีซี จือชื่อซือยูจือชื่อซือ อีกรอบหนึ่งนะ ปัวพัวมัวฟัวเตอเทอเนเล เกอเคอเฮอ จีชีซี จือชื่อซือยูจือชื่อซือ นักเรียนลองร้องเองสิคะ เก่งมากๆค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ดีมากค่ะ ดีมาก หลังจากที่เราได้ร้องเพลงกันไปแล้วรอบนึงนะคะ เราก็จะมาร้องกันอีกรอบนึงค่ะ แต่ว่าคราวนี้เราซื้อไม่มีตัวพยัญชนะภาษาจีนให้แล้วนะคะ เราจะต้องร้องเองและจับจังหวะเองนะคะ งั้นเรามาลองไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ปัวพัวมัวฟัวเตอเทอเนเล เกอเคอเฮอ จีชีซี จือชื่อซือยูจือชื่อซือ เอาอีกรอบนึงนะคะ ปัวพัวมัวฟัวเตอเทอเนเล เกอเคอเฮอ จีชีซี จือชื่อซือยูจือชื่อซือ นักเรียนลองร้องเองสิคะ 非常好ดีมากๆค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนพยัญชนะในภาษาจีน โดยการร้องเพลงไปแล้วนะคะ ดังนั้นจั่วเย่จั่วเย่หรือว่าการบ้าน คือการให้นักเรียนทุกคนถ่ายคลิปวิดีโอร้องเพลงพยัญชนะในภาษาจีนนั่นเองค่ะ เราซื้ออยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน นักเรียนทุกคนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ เจียโหยวสู้ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย。